ฉันอยากไปเชียงใหม่ในวันลอยกระทง
สาวอยากไปลอยกระทงไม่ได้ลอยกระทงนานแล้ว
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ชาลีตอบแล้วหลังขุยอันอยากไปลอยกระทงที่เชียงใหม่ งานนี้พบคนเสียอาการแล้วหนึ่งอัตราค่ะ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆ นะคะ เชียร์หนักมากสำหรับหนุ่มแน็กชาลีกับ TikToker คนสวยชาวจีนขุยอัน ที่ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยกำลังพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ มาพักหลังๆนะคะทั้งคู่เนี่ยจะขยันหยอดหวานผ่าน ซี ซี ที วี ออกมาให้แฟนด้อมเนี่ยยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเขา ถ้าเปรียบเป็นซีรีส์นะคะ ก็เรียกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังดำเนินมาถึงตอนที่พระนางเนี่ย in love สุดๆค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะขุยอันเนี่ยออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ แล้วก็บอกว่าลอยกระทงปีนี้อยากไปเชียงใหม่แหมแหมแหมสาวเปิดมาแบบนี้ ด้านหนุ่มชาลีเนี่ยจะตอบว่ายังไง เราไปชมกันค่ะ โดยคืน สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขุยอันเนี่ยได้ออกมาไลฟ์ครั้งแรกหลังหยุดยาวไปพักผ่อนหลายวัน ก็ทำเอาแฟนด้อมหลายคนเนี่ยคิดถึง และบางช่วงของไลฟ์นะคะ ขุยอันเนี่ยบอกว่าลอยกระทงปีนี้อยากไปเที่ยวที่เชียงใหม่ แต่ก็คงคิดว่าคนจะเยอะมากๆ แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาช่วยขายของโดยเข้ามาแซวว่าเยอะทุกที่ค่ะ ถ้าเป็นวันลอยกระทง แต่จะให้ดีคนน้อยต้องไปลอยที่คูบอนค่ะ
ฉันอยากไปเชียงใหม่ในวันลอยกระทง แต่ก็คิดว่าคนจะเยอะมาก กลัวว่าจะคนเยอะเกินไป
到了，起码我们已经快准备好活动。Yes, I want um this one. This is I like. 哎呦，this one. 天灯节，ขอบคุณค่ะ Good. Quite like this. Quite like so many many days. Quite like. Quite want to look so many many this one. อันนี้ฉันชอบอันนี้หนูชอบว้า Why so sweet? สวยมากมาก快来个快 want go. 哇，快 want to look so many many many.
Go go go! Go, 快 go! Have a bone ไหมทุกคน have a bone. This one. Have a this one ไหม Yes or no? Have a this one ไหมอันนี้ Two bone. Yes, no? Yes, have 金。
และล่าสุดนะคะ วันนี้เนี่ยชาลีก็ได้ออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ แล้วก็มีบางช่วงของไลฟ์นะคะ ชาลีเนี่ยพูดถึงท่านแม่ทัพขุยอันด้าว่า สาวอยากไปลอยกระทงที่เชียงใหม่ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปลอยกระทงนานแล้ว พร้อมกับส่งยิ้มหวานแหมแหมแหมสาวเปิดมา แล้วหนุ่มมาตอบด้วยคำถามปลายเปิดไว้แบบนี้ แสดงว่าลอยกระทงปีนี้เนี่ยจะไม่เหงาอีกต่อไปใช่ไหมพลทหาร และต่อมานะคะ ด้านสาวเนี่ยก็เข้ามา support รัวๆด้วยการส่งสติกเกอร์แก้วน้ำคลายหิวทำเอาหนุ่มคูบอลเนี่ยหลังเห็นสติกเกอร์ลั่นว่าสาวมาครับ ถึงกับเก็บทรงไม่อยู่แสดงอาการมีพิรุธแหมแหมแหมอาการเป็นยังไงเนี่ยเล่าซีพลทหารชาลี หลังจากโมเมนต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป ทำเอา เอฟ ซี เนี่ยรีบกระโดดขึ้นเรือพายต่อไม่รอแล้วนะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่นพ่อเขินทำอะไรไม่ถูกก็เรียกตาแป๋วตาแป๋วบอกว่าฉันอีกแล้วหรอ ตาแป๋วรับจบค่ะ ขุยอันส่งน้ำให้ ด้านพ่อหนุ่มของเราเนี่ยก็รีบดูดอย่างเร็วค่ะ วันนี้ชัดเจนมาก ใครพี่น้องใคร สาวชัดกว่านี้ไม่มีแล้ว ชาลีเหมือนกับขุยอันอีกอย่างก็คือ เวลาเขินนี่ภาษากายออกชัดเจนเลย มีคนเสียอาการ เป็นตัวเองเถอะน่ารักออก รักใครชอบใครก็แสดงมันออกมา เจี๊ยบชัดเจนไปเลยนิ่งๆไว้ไอ้หนูอย่าออกอาการเดี๋ยวเขารู้ ฮ่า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  ตึงๆมาหลายวันแค่ช็อตเดียวเราก็มีแรงพายเรือต่อแล้วล่ะ เอาหุยเล่หุย
นะครับผมไม่เอาเราจะไม่ไม่เป็นแนวแนวนั้นกัน ก็ประมาณว่า เนี่ยมันมีความสุขกันน้องๆหลายคนเดี๋ยวเราก็เจอกันคนบ้าอะไรพูดวนไปวนมาร้อยรอบเฮ้ย <laughs> สาวอยากไปลอยกระทงหูลอยกระทงไม่เป็นไม่ใช่ไม่ได้ลอยกระทงนานแล้ว ไม่ได้ลอยกระทงนานแล้วนะครับผมจำไม่ได้เลยนะครับว่าลอยเมื่อไหร่ ไหนสาวไหนอยากไปเชียงใหม่ โอ้โหทำไมน้ำผึ้งเขาอยู่ที่นู่นนานจังเลยแล้วก็มีอีกคนด้วยที่ร้องเพลงเก่งเก่งๆเลยนะครับผมอยู่อยู่เอเจนซี่เดียวกันแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรเราแบบเป็นหลายๆคนรู้จักกันอะไรเงี้ย อะไรใครส่งแมวสะดุดล้มมาเนี่ยอืม เบลล่าก็อยู่เบลล่า โอ้ ปลาซิวไอ้ยะ ส่งปลาซิวมาให้ด้วยขอบพระคุณปลาซิวมากเลยนะครับกินน้ำกินน้ำไม่ทันไม่รู้แก้วน้ำอยู่ไหนอืมตาแป๋ว เจ๊กรอกัน อืม สาวมานะครับผมไม่สาวเพื่อนๆทุกๆคนมาน่ารักมากๆเลย อืม มันไลฟ์อะไรตอนนี่เฮ้ยไม่เขินดิอย่าอย่าแสดงอาการรู้เปล่าการแสดงอาการหน้าไลฟ์เนี่ยคือสอนตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องให้ดูนะครับผมเวลาเราแสดงอาการอะไรที่มันแบบมันแบบ ลุกลี้ลุกลนเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะจับทางได้รู้เปล่า อย่าเป็นแบบนั้นนะผมนี่คือการ สอนกันตรงนี้นะ <laughs> แซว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  <laughs> เฮ้ย ไอ้แน็กขำอะไรวะอืมแน่ น้ำผึ้งน่ารักน่ารักก็เข้าไปทักทายกันตลอดก็ไปพิมพ์แต่ว่าตกใจโอ้อยู่นั่นวันนั้นน่ะคือเรานัดกันแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้ให้น้องไม่ได้ให้น้ำไม่เรียกน้องพี่น้ำผึ้งมาเพราะว่ากลัว เดี๋ยว จะพาดูกันไม่ดีไปอะไรเงี้ยไม่อยากให้ใครต้องมา ลับๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวรอน้องไปเที่ยวแล้วกลับมาแต่กลายเป็นว่า อยู่ยาวแล้วก็บินตรงจากเชียงใหม่หรือเชียงรายกลับไปที่ญี่ปุ่นเลย เศร้าใจเลยนะครับผมอดเจอเลย แล้วก็เชียงรายก็ใกล้ไกลถ้ามาก็เหนื่อยนะ ซิงค์ล้างหน้ามาส่งแล้วนะครับช่างขอช่างหยุดไปพักผ่อนนะครับที่เชียงรายเหมือนกันช่างผมก็อยู่เชียงใหม่เชียงรายเหมือนกันช่างไปพักผ่อนหลายวันก็ดีอยู่ทำงานกันทุกวันก็ได้กลับไปพักผ่อนกับลูกกับเมียกับครอบครัว น่ารักมากนะครับช่างผมอยู่ด้วยกันปกติเนี่ยผม เขาไอไอ ดาวเนี่ยดาวเพื่อนผมเนี่ยก็ลงวิดีโอตอนหลังๆเนี่ยที่ว่าติดตามชีวิตผมเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบให้ใครลงนะผมต้องบอกก่อนจริงๆคนรอบตัวผมเนี่ยแต่ก่อนคุณจะไม่ได้เห็นอะไรรอบตัวที่ผมนี่หรอกแต่ว่าผมรู้สึกเออลงไปแล้วทุกคนน่ารักทุกคนได้หายคิดถึงทำให้ทุกคนได้หายขายหายขาหายคิดถึงในบางช่วงก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เหมือนเขาก็มาถามหลังลงมาแล้วแบบลงได้ไหมแล้วบอกไม่เป็นไรลงได้เพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กๆเนี่ยเขาลูกเขาปิดเทอมแล้วก็มาอยู่แล้วก็เล่นน้ำกันทุกวันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับอืม หน้า หน้าใสเว้ย <laughs> ไปเปลี่ยนรูปไปเปลี่ยนรูปมาเหรอเนี่ยอืม อืม หนึ่งนาทีนะครับที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับคุยไปคุยมาเลย ขอบคุณป้านกยุงมากเลยนะครับผมอืม ไป เราไปพักผ่อนใครเดินทางนะครับขับรถให้ปลอดภัยนะครับก็เดินทางปลอดภัย กินข้าวหาอะไรทำเดี๋ยวผมก็เตรียมเข้าประชุมงานต่อแล้วเดี๋ยวไป มากันแล้วพี่ทรงพี่แซมพี่ซัน มากันครบแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ฟังบ่นกันก็อะไรพูดไม่ถูกใจนะครับก็ อะไรพูดแล้วไม่ถูกใจแก๊งไหนพวกไหนก็ตัดคลิป ตัดคลิปช่วงที่ผมพูดไม่ถูกใจหรือตัดช่วงที่ว่า พูดไม่ครบตัดช่วงที่เราพูดยาวๆแต่ตัดไปช่วงหนึ่งนะครับก็ ตัดไปแล้วก็ไปทำ เพิ่มยอดให้คนด่ากันนะครับผมอืมก็ขอให้มีความสุขกันนะฮะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุขเจอดีๆแบตไม่หมดแต่ผมจะกดปิดมันตรงนี้แหละครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปประชุมงานต่อนะครับวันนี้มีประชุมงานคิดถึงทุกคนครับ อืม เฮ้ยจะมีกุยปี หนึ่งบทเพลงก่อนไป จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรด จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรด ให้มันจบแบบค้างคานี่แหละครับผม ร้องไม่ถูกตรง จึ๊บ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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ